สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับลอลิงนะคะ ขึ้นต้นไม้ <laughs> อันนี้บ่แม่นลอลิง นี่ซอเสมขึ้นต้นไม้ หาอยู่แต่นำกินแต่นำต้นไม้ค่ะ หาอยู่หากินแต่นำต้นไม้ บ่มีหญ้าเด้ ได้มาหาไม้ให้ลูกสาวตั๊ว เอาไปแกมกันนะคะ กับสับปะรด หญ้านั่นอยู่นั่นน้อยๆ นะคะ พอได้สับเปลี่ยนกันกินเรื่อยๆ มาตัดที่เดิมนะคะ แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน อยู่ด้านนอกนะคะ ทางเข้าเลยนะคะเนี่ย ทางเข้าเลย ทางรถจอดตรงนี้ มาเติมแก๊สนะคะ ก็เลยมาตัดไม้ไปด้วย เอาข้างๆ ทางเลย มื้อนี้บ่หากินไกลดอก เอาติดทางเลยค่ะ ต้นนี้ก็ตัดหมดแล้วนะคะ เยอะนะคะ แถวนี้ไม้เยอะ ไม้คันลุงเยอะมากเลย เต็มสายทางเลยค่ะ นี่ก็แม่นต้นหนึ่งค่ะนี่ นี่ แล้วมันอยู่ที่ว่ามันจะมีมดไหมนะคะ มันจะขึ้นยากหรือเปล่านั่นนะคะ นั่น เลยต้นยูคาไปเนี่ย ลงแล้ว ลงแล้ว กางเกงแดง ต้นไม่สูงนะคะ ตัดเอาต้นนี้แล้วก็ไปหาอีกต้นหนึ่ง กลับบ้านไปหาลูกสาวค่ะ อยู่ที่นี่ฝนไม่ตกนะคะนี่ ทางสตึกนี่ฝนบ่ตก เมื่อเช้าบ้านตากลางตกแรงมาก แต่ว่าอยู่ที่นี่ทำไมไม่มีฝนเลย เสียงรถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวข้าววุ่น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 อยู่ เกี่ยวข้าวนาปัง เพิ่นเกี่ยวข้าวนาปังค่ะ
ตัดออกสิฝนบ่ได้ปงใบมัน
ฝนตกมาใส่กับปงไม้พอดี ข้างล่างนี้มันเป็นน้ำนะคะนี่ ข้างล่าง มันเป็นสระเพิ่น ข้าวเพิ่นบักอย่างงามเลยพี่น้อง บ่ทันได้ถอก บ่ทันได้ม่านอยู่ หญ้างามงามแหม หญ้าแหม ข้างฝั่ง ข้างฝั่งสระแหมค่ะ บักอย่างสวยเลย แต่ว่าย้านเป็นยา บ่กล้าเกี่ยวไปให้ลูกสาวดอก ย้านถืกยา เอาแต่ไม้ก็พอแล้วค่ะ ดูหญ้านะคะ สวยมากเลยนี่ อยู่ใกล้ๆ ข้าวเพิ่น งามปุ๋ย คือมันงามอีหยังบุนี่ งามนำปุ๋ยแท้ๆ เลยนี่ สวยมากเลย อู้ย ย้านเป็นยา บ่กล้าเอาไปให้ลูกสาว คันแม่นว่าบ่ย้านยาของนี่ อิ่มเลยนี่ นู่น ข้างฝั่งสระเต็มเลยค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าหมู่นี่แซ่บแท้ๆเด้ ช้างมัก เป็นหญ้าหวาย สวยมากเลย ตัดจากข้างบนเสร็จก็มาตัดข้างล่างต่อ
พาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าว
บ่ไปดอก บ่เคยเห็นติรถเกี่ยวข้าว
บ่
บ่เห็นติรถเกี่ยวพี่ตุอันเด คันบักใหญ่ นั่งเกี่ยววุ่นๆเลยตัว
เขาบ่ได้เนาะ เกี่ยวข้าว
รถแมคโครเนี่ยของพี่ตุ นั่งขับแมคโครจกดินเนาะ เอาขึ้นรถแล้วนะคะ ได้เต็มรถก็สิได้กลับบ้านไปหาลูกสาวแล้ว ไปเอาออกผูกข้างนอก บ่มีฝนละมั้ง เซาตกละมั้งฝน ตกแต่มื้อเช้าแล้ว สายๆอาจจะไม่มีฝนนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อน ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ ไปเปลี่ยนแก๊สมา
สวัสดีครับ
สวัสดีเมียติ
ผู้คนสวย
<laughs> เจริญเจริญเถิดโยม ว่าสิว่าเด้
ผู้คนสวย ผู้หัวดี ผู้ใส่เก่ง ผู้ตรงเก่ง มีแต่แนวเก่ง
ยกให้เลยที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เออ
ยืนหนึ่งไปเลย
ได้เสมอ ลากสดกัน เอาเร็ว เต็มรถแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า โดดดงโดดดงเลย บังไฟถ่ายไฟเลี้ยวเบิด ของพ่อใหญ่เสมตะกะ ใส่สยัดเลยสองต้น ไม้สองต้นเต็มรถหมกกอก ทางแคบนะคะ เวลารถวิ่งผ่านมาก็ต้องได้แอบ <laughs> โอ้โยโย ตกทะลุไปเลย เอาไปให้ลูกสาวเรา ของโปรด ประโยชน์เยอะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่ๆ มาดูว่าลูกสาวทำอะไรนะเนี่ย เบิ่งเพิ่นโชว์ง่า เพิ่นโชว์ง่า เพิ่นโชว์ง่า เพิ่นเอาหัวบักนัดเหน็บง่า ปีก็มีง่าเหน็บคือกันเด้อ ปีว่า พูดอ่ะ อย่า อย่า คือเก่งแท้ เอาหัวบักนัดเหน็บง่า ใส่ข้างนี้คือบ่เหน็บ ฮะ ข้างนี้คือบ่เหน็บ มันเหน็บบ่ได้ติ ง่ามันน้อย มันเอาใส่ซ้อนมาพี้บ่ได้ <laughs> จุ๊บปุ๊ จุ๊บปุ๊ อี จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เบิ่งมันหล่นไป โอ้ คักแท้น้อ คักแท้น้อ <laughs> นี่ ปล่อยออกแล้ว พูดอะ ฝนตกนะคะ ก็เลยเอาเข้ามาไว้ข้างในทั้งแม่และลูกนะคะนี่ หาแนวเล่นทันตัว พุ่น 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 หาของเล่น หาของเล่นนะ เอานอนลงดีๆ นอนลงดีๆ เอานอนลงดีๆ นอนลงดีๆ ขีดอีหยัง สิให้ใบ้หวยให้แม่ๆ ติ คือเอาขาขีด ฮะ สิใบ้หวยติ สิใบ้หวยติ พูดอะ ขยับนั่งดีๆ เอานั่งดีๆ นั่งดีๆ จ้ะ นั่งดีๆ โอ้ย คนขายาว นั่งยากค่ะ เออ เออ สิเฮ็ดจั่งใด เอา ทับเหล็กเด้นั่น ทับเหล็ก นอนลง นอนดีๆ นอนลง เออ นั่นละ นอนโชว์แล้วบัดนี้ นอนโชว์แล้ว นอนโชว์แล้ว ง่วงเต คือง่วงตะเว็นแท้ คือง่วงไวแท้ อุ้ย คนสินอนนี่เนาะ แม่นี่ เป็นหยังคือเอิ้นดีแท้ หนูสินอนแหม เนาะ ก็เลยลุกเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เอามือตีดินตับๆ ให้ลูกลุกนะ ลูกนอนแหน่ก็บ่ได้เนาะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่สาวปีนอนกลางวันไม่ได้นะคะ ถ้าแม่อยู่ใกล้ <laughs> ตีมือเอิ้นลูกลุกเลย หวงลูกแฮง เอ้ย สร้างอีหยังมาหวงลูกกระดอกกระเดือ โอ้ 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 เฮ้ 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 เฮ้ดะ เฮ้ดะ โอ้ย อันนี้ก็ได้ ลง โอ้ย เล่นดินไง ไง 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 เอา เอา นอน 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 นอนดีๆ เอา ลุกยังไวแท้ โอ้ยเนาะ พวดอะ เหน็บอีกแล้วค่ะ เฮ้ย นั่น อ้างแต่ว่ามีงาเนาะ เหน็บเอา เหน็บเอาแท้เนาะ มนอกโลก น้ำบ่ทันได้อาบ ขยะบ่ทันได้เมี้ยนจ้ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ ฮะ ฮะ หาว หาว เอาแล้ว คึกแล้ว เอา ส่งเสียงเบิ่ง ขอเสียงหน่อยค่ะ เฮ้ย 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 แม่เด้นี่ แม่เด้นี่ เฮ้ย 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 โย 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 เฮ้ย เฮ้ย คันว่ามีสเกิลตัวหมุนละเบ้ย โซนี่จังบ่เคยเห็นดอกเนาะ หาวอีหยัง หาวคักหาวแน่เถอะ หึ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้จ้า โอ้ย หาวนอนแล้ว มื้อนี้สินอนตะเว็นอยู่ดอกคือนี่